ผมยังไม่มีพฤติกรรมอะไรเลยที่ทำลายชาตินะครับ ใช่ไหมนะ บางทีผมก็รู้สึกน้อยใจที่ว่าวันนี้กูจะสู้เพื่อใครวะ ถ้าให้ผมต้องสละชีวิต เพื่อที่จะให้ คนชั่วสุขสบายเอาก็ฝันไปเถอะนะครับ อันนี้ต้องฝันไปนะครับแต่วันนี้ผมอุทิศเวลานะครับ ความรู้ประสบการณ์นะครับเพื่อที่จะนะครับสร้าง คนแบบผมขึ้นมาเยอะๆ นะโดยที่ผมไม่ได้เรียกร้องสิ่งตอบแทนจากใครเลยนะ ผมว่านี่ก็เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะ นักการเมืองยังเสียสละไม่เท่าผมนะ เพราะพวกมันล้วนแต่ลงทุนเข้ามาเพื่อจะกอบโกยถอนทุนใช่ไหมครับ แต่ผมไม่ได้ต้องการอะไรจากประเทศนี้เนี่ยนอกจากจะเห็นประเทศนี้ดีขึ้นแต่พวกมันลงทุนเพื่ออะไรเพื่อจะเอาตังค์ทอนกัน นะ ดังนั้นคำถามบางอย่างนี่นะ ถ้าใครเพิ่งมาใหม่นะมาฟังผมครั้งแรกนะกรุณาไปพิมพ์คำว่ามาร์คพิทบูใน Google ดูก็ได้นะ แล้วลองดูที่ว่าเรื่องราวชีวิตผมมันมากมายขนาดไหน ยุครุ่งเรืองยุคเสื่อมถอย ผ่านมาแล้วทั้งสิ้น พี่มาร์คต้องการอะไรเอา เขาไม่รู้ไอ้ใครช่วยตอบแทนผมหน่อยนี่ ว่าเขาถามว่าผมต้องการอะไร มีใครไม่รู้ว่าผมต้องการอะไร เห็นไหม นะ เอาละผมก็เดาว่า คุณอาจจะเพิ่งเข้ามาฟังใช่ไหมโอเคงั้นก็อย่างที่บอกนะถ้าเพิ่งมาฟังผมนะ ว่างๆไม่มีอะไรทำนะ หยุดดูคลิปโป๊สัก1 วันได้ไหมครับ แล้วก็เข้า Google แล้วก็พิมพ์ Mark Pitbull แล้วคุณก็ไปไล่ดูว่า ใน Google เนี่ยพอพูดถึง Mark Pitbull เนี่ยมันมีอะไรขึ้นมาบ้างบน Google นะ แล้วคุณก็ลองอ่านดูที่ว่า ชีวิตของชายคนหนึ่ง <laughs> เกิดมาเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่แหมแต่งเพลงมาจนผมเขินเลยครับ คนแต่งเพลงแต่งเพลงให้ผมจนผมเขินนะเนี่ย หลายเพลงที่เขาแต่งออกมาผมไม่กล้าฟังเลยผมอายอะ อะไรจะเยาะเยอะอะไรเขาเรียกว่าเยินยอขนาดนั้นนะ ในเพลงล่าสุดที่ผมเขียนไว้เนี่ยเพราะว่าผมทนไม่ได้นะ ที่เขาเขียนเพลงมาเนี่ยแทนที่จะพูดถึง ทำยังไงให้ประเทศนี้ดีขึ้นกลับมาพูด เชยชมผมเยอะจน ไม่ไหวว่าต้องเปลี่ยนเนื้อร้องอ่ะ นะครับ นะครับ วันนี้นะก็เพลงก็ลงให้แล้วก็ไม่ฟังกันนะ <laughs> นะ เล่ามุมมองทหารในสถานการณ์ตอนนี้นะ วันนี้เป็นยุคที่กองทัพอ่อนแอที่สุด กองทัพเราอ่อนแอไม่ได้เข้มแข็ง ครับจากสถานการณ์ทางการเมืองครับ จริงๆถ้าเรามีผู้นำประเทศที่ดีนะ เอาผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งครับ ทหารตำรวจข้าราชการ นะก็จะเป็นยุคที่ รุ่งโรจน์ศรีวิไลครับแต่เพราะวันนี้ผู้นำเรามองแต่ผลประโยชน์ตัวเองและพวกพ้อง มันก็เลยเกิดความคิดว่าเอ้ยแล้วจะทุ่มเทเสียสละไปเพื่ออะไรนะ ก็เลยกลายเป็นว่ายุคนี้เป็นยุคของมือยาวสาวได้สาวเอานะ คนที่ตื่นตัวเรื่องการออกมาปกป้องผลประโยชน์ชาติน้อยมากเลย กลายเป็นกลุ่มคนเล็กๆแล้วก็ยังมีคนมาพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจนะว่าการที่พวกเรานะ มาทวงถามหาความถูกต้องชอบธรรมกลายเป็นการสร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองซะอย่างนั้นแต่คนที่มีหน้าที่กลับเฉยเว้ย ทหารตำรวจนิ่งเฉยอีกต่างหากทั้งที่คุณมีหน้าที่ในเรื่องของความมั่นคงแต่คุณกลับไม่ทำหน้าที่ในเรื่องความมั่นคง เลยกลายว่าวันนี้ประชาชนทนไม่ไหวอ่ะต้องออกมาลุยกันเองนี่ครับ แล้วยังมีไอ้นักวิชาการแก่ๆที่ว่าสมัยก่อนเคยเป็นหมารับใช้นะพวก รัฐบาลทรราชเนี่ยยังมาหาว่าการออกมาของประชาชนคือความวุ่นวาย มีใครบ้างว่าที่อยากการออกมาชุมนุมนี่มันหนึ่งไม่ได้ตังค์ นะครับเสียตังค์แน่นอนออกจากบ้านก็เสียเงินแล้วใช่ไหมครับ แล้วยังต้องเหนื่อย ต้องลำบาก ร้อน เผลอๆโดนคดีอีก ดังนั้นการออกมาชุมนุมนี่ครับ ถ้าหัวใจไม่เรียกร้องจริงๆนี่ไม่มีใครอยากเหนื่อยไม่มีใครอยากเสี่ยงโดนคดีความ ใช่ไหมครับอยู่บ้านมันสบายกว่าอยู่แล้วนะ นั่งอยู่บ้านแบบผมไม่นั่งไลฟ์สดดูทีวี มีความสุขกับการออกไปชุมนุมร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยคนก็เยอะเดินทางก็ลำบาก บางทีจอดรถต้องไกลเดินไปอีก เสี่ยงด้วยไม่รู้เกิดการมือที่สามมาก่อ ใช่ไหม แต่เพราะอะไรเพราะประชาชนเขาทนไม่ไหวไง ประเทศชาติมันเป็นของเราทุกคนอ่ะ ดังนั้นคนบางคนอาจจะมองทนดูการปล้นชาติไม่ได้นะครับ การชุมนุมแบบออนไลน์ก็เขาไม่ได้ห้ามคุณก็ทำได้เลยนี่ ช่วยกันโพสต์ช่วยกันด่าช่วยกันประจานวิจารณ์ก็ได้อยู่แล้วครับแต่พวกนี้มันไม่สนใจครับ เพราะมันถือว่ามันไม่ได้เปิดอ่านก็จบใช่ไหมครับ ดังนั้นการแสดงออกบนท้องถนนนะครับมันก็เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ มันก็คือเวทีประชาชน ซึ่งในระบอบประชาธิปไตยที่ไหนทั่วโลกแล้วก็มีความเป็นสากลคือประชาชนใช้การชุมนุม นะครับเพื่อเรียกร้อง ต่อต้าน ผลักดันขัดขวาง สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งเดียวที่ประชาชนจะทำได้และใช้เวทีที่ไหนก็ใช้ที่ท้องถนนนั่นแหละครับ แต่วันนี้ละใครครับที่ไปออกกฎหมาย สกัดกั้นสิทธิของประชาชนแล้วก็ไม่เคยมีใครคิดจะเสนอที่จะ ยกเลิก แล้ววันหนึ่งครับ ประชาชนอ่อนแอ นะครับ ไอ้พวกนักการเมืองกังฉินก็ยิ่งใหญ่เข้มแข็ง ก็ปล้นชาติกันอย่างสนุกสนาน แล้วคุณทำให้นักการเมืองอ่อนแออย่าลืมวันหนึ่งนะ วันนี้อำนาจสุดท้ายที่จะช่วยให้ประเทศนี้ดำรงคงอยู่ก็คืออำนาจของประชาชน ถ้าวันหนึ่งประชาชนไม่เอาชาติแล้วนะครับ มันก็จะสิ้นชาติเลยนะ เพราะชาติคือประชาชนนะ วันนี้เนี่ย คุณควรที่จะส่งเสริม นะครับให้การเมืองภาคประชาชนเข้มแข็งครับไม่ใช่ทำลายให้อ่อนแออย่างทุกวันนี้ นะครับ วันนี้คุณกำลังทำลายการเมืองภาคประชาชนจนอ่อนแอ นะครับ รัฐมนตรีเหรอหลายๆคนผมว่าความสามารถแม่ง ไปทำงานบริษัทเอกชนไม่น่าจะพ้น probation นะ เพราะคนพวกนี้ไม่มีความรู้ความสามารถเลยนอกจากเป็นนักเลือกตั้ง เก่งในการเลือกตั้ง แต่ความสามารถในการบริหารที่จะผลักดันประเทศนี้เจริญขึ้นไม่มีคุณดูแค่มันตอบคำถามก็เห็นแล้วว่าไอ้พวกนี้ไม่ได้พกสมองมาด้วย นะ นั่นก็เลยไม่พูดว่า หัวข้อในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมเห็นนักการเมืองมันสำลอกออกทีวีแล้ว ก็อยากจะพูดในมุมผมมั่ง นะผมก็ไม่มีอะไรได้ออกทีวีแล้วนะตอนนี้นะก็ถูกทุกช่องแบนหมดแล้ว วันนี้ทีวีเกือบทุกช่องก็ล้วนแต่มีนายทุนนายทุนเหล่านี้ก็ล้วนมีผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องกับนักการเมือง นะครับ ทีวีประเทศนี้ไม่อิสระแล้ว เพราะต้องพึ่งสปอนเซอร์ แล้วเวทีของผมก็เลยต้องการมาอาศัยโลกออนไลน์นี่แหละครับที่จะใช้เป็นเวทีในการพูด ในการแสดงความคิดเห็น วันนี้ที่กำลังเป็นประเด็นเนี่ยผมก็เชื่อว่าคงไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่า การที่รัฐบาลกำลังจะเดินทางไปเจรจากับกัมพูชา ในเรื่องพื้นที่ทับซ้อน ใช่ไหมครับ ผมถามนี่ว่าการเดินทางไปเจรจาเนี่ยมันมีความจำเป็นไหม ที่เราจะต้องเดินทางไปเพื่อเจรจาเขาเนี่ย ทำไมเราต้องเดินทางไปคุยกับเขาวะ ทำไมเขาไม่เดินทางมาคุยกับเรา ใช่ไหม คำถามหนึ่งแล้วหนึ่งทำไมเราต้องเป็นผู้เดินทางไปเจรจาไปหาเขา แล้วอยู่เฉยๆก็ได้นี่ ไม่จะต้องเดือดร้อนอะไรเลยอ่ะ นั่นรัฐบาลเดือดร้อนอะไรเหรอ ที่จะต้องกระเสือกกระสนกระสัน จะเดินทางไปเจรจากับกัมพูชาเรื่องพื้นที่ทับซ้อน ประเทศเรามันมีพื้นที่ทับซ้อนเหรอวะ กูไม่เห็นรู้สึกเลยว่า กูมีพื้นที่ตรงไหนที่มันทับซ้อน มีแต่พื้นที่ที่กูต้องทวงคืนครับ ไม่ใช่มีพื้นที่ไว้สำหรับแบ่งปันกับใครนะ ใช่ไหม ไม่มีความจำเป็นนะครับที่ต้องเดินทางไปคุยกับใคร เพราะผมไม่เห็นประโยชน์อะไรเลย มีแต่เสียเปรียบ มีแต่ไปยกเครดิตให้เขาอีก ไปเพิ่มคุณค่าให้เขาอีกไปยกระดับเขาอีก มึงจะไปไหน แค่มึงจะเสนอตัวจะไปเจรจาไปหาเขาเนี่ยมึงก็เสียเปรียบมึงแพ้ตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว แล้วคนที่แม่งจะไปก็โอ้โหกูก็ไม่รู้ว่าคุณภาพสมองมีมากพอหรือเปล่า ประเทศไทยเคยเจรจาแล้วได้เปรียบใครบ้างช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม เห็นไหมแล้วไปรอบนี้นะถ้าไปเนี่ยเราจะได้อะไร นะครับ วันนี้ประเทศไทยแม่งยิ่งใหญ่มาก พอที่จะไม่ต้องคุยกับใครก็ยังได้เลยนะ ใช่ไหมครับ ผมก็เลยงงมากว่าทำไมมึงต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนเหลือเกิน กูไม่เห็นความจำเป็นเลยต้องไปคุยกับเขมร คุยเรื่องค้าขายดีกว่าวะเรื่องดินแดนไม่ต้องคุย เพราะคุยไปก็ไม่เกิดประโยชน์ คุยไปก็เสียเปรียบ คุยไปก็ไปยกระดับเขาไปคุย นะครับวันนี้เราควรจะต้องเร่ง นะครับ วันนี้เขากำลังตีตลาดเราเรื่องสินค้าเกษตรเพราะเขามีค่าแรงที่ต่ำกว่าเรา แผ่นดินเขาอุดมสมบูรณ์กว่าเรานะครับ ดินของเรามันเสียมานานแล้วประเทศเราเนี่ยผลผลิตต่อไร่ต่ำมากเพราะอะไรเพราะเราใช้ปุ๋ยเคมีกับยาฆ่าแมลงมาอย่างยาวนานจนดินในประเทศนี้เสียหมดแล้วแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ของเราที่สุดก็เสือกเอาไปทำนิคมอุตสาหกรรม นะครับ นะที่ราบลุ่มภาคกลางที่อุดมสมบูรณ์ของเรานี้ถูกถม ทำลาย นะครับกลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมสร้างปัญหาเรื่องมลพิษดินเสียน้ำเสียมาจนทุกวันนี้นะ ใช่ไหม ที่ดินที่ควรจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวมึงก็เอาไปทำการเกษตร ที่ดินที่ควรจะทำเกษตรมึงก็ไปทำอุตสาหกรรม ชายทะเลที่สวยงาม มึงก็ไปทำท่าเรือ เห็นไหม มึงเนี่ยดำเนินประเทศผิดพลาดมาโดยตลอด ไม่เคยเห็นคุณค่า ใช่ไหม วันนี้นะ เรากำลังสูญเสียตลาดสินค้าเกษตรให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ในอดีตที่คุณภูมิอกภูมิใจเหลือเกินว่าไทยคือแชมป์ส่งออกข้าว อันดับหนึ่งของโลกเนี่ย คุณรู้ว่าเพราะอะไร สมัยก่อนนะ ประเทศรอบบ้านเรานี่ มีสงครามกลางเมือง เขาไม่มีเวลาเพาะปลูก เราเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีสงครามกลางเมือง เพราะเรามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประเทศเราแผ่นดินไทยสงบร่มเย็นพระมหากษัตริย์ของเราเอง ก็ให้ความสนใจเรื่องดินเรื่องน้ำ เรื่องการต่อสู้กับความยากจน โดยใช้เกษตรกรรม เพราะมันคือสิ่งที่คนไทยชำนาญที่สุด ครับเราคือที่ราบลุ่มเจ้าพระยา เราก็เลยปลูกข้าวขาย ในประเทศอื่นดังรบราฆ่าฟันกัน เราก็เลยส่งออกข้าวไม่ใช่ว่าเก่งหรอกครับตอนนั้นเราไม่มีคู่แข่ง นะครับอินเดียก็ปลูกข้าวเหมือนกันแต่ประชากรเขาเยอะผลผลิตเขาไม่พอ เขาก็เลยไม่มีปัญญานะครับเราไม่ได้ผลิตข้าวเยอะที่สุดในโลกนะครับ เราผลิตข้าวไม่ได้เยอะ แต่เราผลิตได้เยอะเกินกว่าที่เราบริโภค ประเทศอื่น ผลิตข้าวได้เยอะกว่าเราแต่ว่าไม่เพียงพอต่อการบริโภค จึงไม่เหลือเพื่อการส่งออกส่วนเรานี่ ผลิตได้เกินกว่าที่บริโภคภายในประเทศเราเลยส่งออกในขณะประเทศเพื่อนบ้านเราเองเนี่ย ก็มัวแต่ติดพันกับสงคราม เราก็เลยเป็นแชมป์ส่งออกข้าวมาอย่างยาวนานแต่หลังจากที่โลกเริ่มสงบลงยุคสงครามเย็นสิ้นสุดหลายประเทศเริ่มตั้งประเทศได้ สงครามกลางเมืองหมดไปผู้คนก็เริ่มทำมาหากินเริ่มเพาะปลูกหว่านไถใช่ไหมครับ ในแผ่นดินเขายังไม่เคยผ่านการเพาะปลูกหว่านไถเนี่ย ไม่เคยผ่านการใช้สารเคมีอย่างฮะลือโหดเหมือนประเทศเราเนี่ยครับดินก็ยังไม่เสียครับ ผลผลิตของเขาจึง สูงกว่าเราครับเพราะในดินเขามี สารอินทรีย์มีไส้เดือนมี อะไรเยอะแยะแต่ของเรานี่นะ ในนาข้าวนะไม่มีแม้ทั้งปูนาที่เคยอุดมสมบูรณ์ บางทีไม่มีแม้ทั้งไส้เดือนอีกต่างหากเพราะมันอยู่ไม่ได้โดนสารเคมีโดนปุ๋ยโดนยาฆ่าแมลงจนมันแทบสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว เราก็เอามาขี้โม้ว่าเราเนี่ยเป็นแชมป์ส่งออกข้าวก็ใช่ดิก็ตอนนั้นมึงส่งอยู่คนเดียวไงไม่มีใครแข่งไงเพราะตอนนี้เป็นมีคู่แข่งแล้วเป็นไงครับ ผลผลิตต่อไร่ก็ต่ำกว่าเขาราคาก็สูงกว่าเขาต้นทุนก็สูงกว่าเขาราคาขายก็สูงกว่าเขาแล้วจะไปสู้ใครก็ได้นะครับ เห็นไหม วันนี้ที่ข้าวดีขึ้นไม่ได้ฝีมือรัฐบาลครับเพียงแต่ว่ามันจะเกิดสงครามโลก หลายประเทศเขาเริ่มทำฟู้ดแบงค์ เพราะเขาห่วงว่าถ้าเกิดสงครามเข้ามายิงข้าวยากหมากแพง ประชาชนเขาจะอดอยากเมื่อประชาชนอดอยากนั่นก็คือความไม่มั่นคงของรัฐบาลจะเกิดความวุ่นวายครับหลายประเทศเขาจึงจำเป็นที่ต้อง รีบสต็อกหลายประเทศที่เคยส่งออกก็ไม่ยอมส่งออกส่วนเรานี่ เรื่อยๆมาเรียงๆครับคนอื่นไม่ขายกูก็ขายเพราะกูเคยขายไม่ได้มายาวนานอยู่ดีๆสินค้าเกษตรราคาพุ่งขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุ นะครับก็ขายกันสนุกสนานครับ นี่คือความจริงในประเทศนี้ ประเทศอื่นเขากลัวประชาชนก็จะเดือดร้อนเขากลัวจะเกิดมิคสัญญี เขาไม่ต้องการให้เกิดกะลียุคเขาจึงมีความเตรียมความพร้อม นะครับถ้าเกิดประเทศต้องเข้าสู่สภาวะสงคราม แต่บ้านเราวันนี้นะ เรา สร้างสงครามภายในกัน วันนี้คุณลองนึกสภาพถ้าเกิดว่าโลกก้าวเข้าสู่สภาวะสงครามเกิดสมรภูมิในทะเลจีนใต้ คุณว่าเราจะอยู่กันได้เปล่าอาหารจะพอเพียงหรือเปล่า เราจะมีอาหารพอเพียงเนี่ยรัฐบาลจะมีเงินเลี้ยงดูประชาชนหรือเปล่า ท้ายสุดก็คงไม่พ้นต้องพิมพ์เงินขึ้นมาเองใช่ไหมเพราะรัฐบาลไม่มีเงินไม่รู้จะเก็บภาษีจากไหน นะครับก็ใช้วิธีการอะไรครับพิมพ์เงินขึ้นมาเองไงครับ หลายประเทศวันนี้เงินต้องใช้เป็นกระสอบนะครับ เพราะอะไรก็เกิดจากการพิมพ์เงินขึ้นมาเองนะครับ เงินที่อยู่ดีไม่มีที่มารัฐบาลใช้พิมพ์ขึ้นมาดื้อๆเลยแล้วก็แจกจ่ายออกไปประชาชนก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยสนุกสนานท้ายสุดเงินก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น และเงินที่มันมาได้ง่ายนะคนก็ไม่อยากจะทำอะไรละเพราะเงินมันไม่มีค่า สินค้าก็จะแพงขึ้นเพราะอะไรเพราะเงินแม่งหาง่าย แล้วก็ไม่มีค่าอีกก็เกิดภาวะเงินเฟ้อมูลค่าเงินก็ตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ